ล่าสุดไปหาหมอฟันมานะครับงานเข้าเลยครับก็พวกฟันซ้อนต่างๆนะครับที่อยู่ในช่องปากเนี่ยที่ทำความสะอาดยากจากการแปรงฟันนะครับทำให้เสี่ยงต่อการฟันผุนั่นเองครับคุณหมอก็เลยเน้นย้ำเรื่องของการทำความสะอาดมานะครับผมก็เลยหาข้อมูลนะครับจนไปเจอคำว่าไหมขัดฟันพลังน้ำนั่นเองนะครับแล้วก็ไปเจอเจ้าตัวนี้ครับไหมขัดฟันพลังน้ำ usmile นั่นเอง อันดับแรกนะครับผมได้ลองดูเรื่องของความน่าเชื่อถือก่อนเลยครับเจ้า usmile ไหมขัดฟันพลังน้ำตัวนี้นะครับเป็นแบรนด์การดูแลช่องปากระดับทันตกรรมเลย Dental Level นะครับที่ได้รับการรับรองจาก เอ ดี เอ American Dental Association เดี๋ยวเรามาลองใช้กันเลยนะครับ ด้วยเทคโนโลยี Ultrasonic Plus สูงถึง พันหกร้อย ครั้งต่อนาทีนะครับทำให้ทำความสะอาดได้ล้ำลึกมากๆนะครับ และเขาคิดมาดีจริงๆนะครับ เพราะว่าเวลาที่เรากดใช้นะครับเขาจะมีระบบ buffer สาม วินาทีด้วยนะครับ ค่อยๆ ปล่อยแรงดันของน้ำขึ้นมานะครับทำให้เหงือกเราเนี่ยไม่ถูกทำลายนั่นเอง มีทั้งหมด สี่ โหมดนะครับ ใช้ง่ายในปุ่มเดียว ส่วนตัวผมเนี่ยชอบโหมด Standard มากที่สุดนะครับ สามารถใช้ได้หลังอาหารทุกมื้อเลย ดีไซน์สวยงามมากๆเลยนะครับ แล้วก็จับถนัดมือด้วยนะครับ ชาร์จครั้งเดียวนะครับ อยู่ได้ถึง เก้าสิบ วันเลยครับสำหรับใครที่มีปัญหานะครับ เรื่องฟันซ้อนฟันคุดนะครับ หรือว่ามีการจัดฟันหรือมีปัญหาสุขภาพเรื่องของช่องปากอยู่นะครับ สามารถใช้ไหมขัดฟันพลังน้ำ usmile ตัวนี้ในการดูแลได้เลยครับ